ทุกคนทุกท่านนะครับผมใครเข้ามา สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่แตงโมสวัสดีจ้ะ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านสวัสดีจ้ะพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์จ้ะพี่ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตแจกรัฐบาลไทยครับ สวัสดีพี่กฤษดาครับสวัสดีครับ ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะครับพี่ใครมีหน้าเฟซฝากแชร์ลงหน้า Facebook ด้วยนะฮะ มาจ้ะพี่ ฟังนะ FC เฮียตีที่น่ารักทุกคนทุกท่านฟังนะครับวันนี้ผมจะปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็แนวทาง3หน่วยประจำวันนี้ด้วยนะครับขอ100แชร์พี่ขอแค่100แชร์เท่านั้นใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซแนวทางผมให้ฟรีอยู่แล้วแนวทางผมให้ฟรีอยู่แล้วครับให้ฟรีทุกคนอยู่แล้ว วันนี้ผมจะมาแจกเม็ดเดียวหน้าไลฟ์สดด้วย จะมาแจกเม็ดเดียวหน้าไลฟ์สดด้วย ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรวยได้เลยครับ ขอ3ตัวรัฐบาลไทยปังๆอ่ะเดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยวฮานอยรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเขียนรัฐบาลไทยสักครู่ครับ ขอเขียนรัฐบาลไทยสักครู่ครับ สามนอยไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวให้เม็ดเดียวหน้าไลฟ์สด พร้อมหรือเปล่าพร้อมหรือเปล่า225ท่านครับใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมให้หน่อยครับพี่ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมให้หน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคมาดูครับ รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับผม เลขในตารางครับ นี่ งวดนี้นะเดี๋ยวฮานอยรอสักครู่เดี๋ยวจัดให้240ท่านฟังให้ดี ใครที่กดเพิ่มเพื่อนบอกว่ามาจากเฮียตีทุกคนนะครับ วันนี้สุ่มแจกปีเสียนำโชคนะครับให้ทุกคนฟรีๆนะครับเพียงแค่กดเพิ่มเพื่อนแล้วบอกว่ามาจากเฮียตีนะครับที่ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยววันนี้จะพาไปตำสามนอยแบบพลิกเม็ดเดียวแต่แซ่บแต่เผ็ดครับ วันนี้จะพาไปตำสามหน่อยพริกเม็ดเดียวแต่แซบแต่เผ็ดครับเดี๋ยวขอเขียนรัฐบาลไทยสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวจัดสามหน่อยแซบๆเด็ดๆให้เลยครับวันนี้ครับ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมให้หน่อยฮะนี่คือแนวทางเลขตารางหวยรัฐบาลไทยงวดล่าสุดเนี่ยรัฐบาลไทยออก196 169ใช่ไหมครับ และก็ข้างล่างออก02เนาะ02กับ196ผมได้ตัด6ออกตัด0ออกเหลือ912เป็นตัวเด่นนำธงนะครับในงวดนี้นะครับในงวดประจำวันที่16มิถุนายนนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะเขียนแนวทางรัฐบาลก่อนนะแล้วต่อด้วย3หน่อยนะครับใครที่เข้ามารอดูฮานอยรอสักครู่หนึ่งไม่เกินใจครับพี่260ท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์รัวๆฝากกดหัวใจรัวๆฝากกดแชร์รัวๆให้เฮียตีด้วยนะครับวันนี้ครับผมอยากจะบอกว่าเราจะเอาเลขนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตัวเก่าที่ออกไปแล้วก็คือ9กับ1รู้สึกว่าช่วงนี้ก็ทั้งใบขาวใบแดงปังหมดเลยนะ270ท่านนะครับกดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตีนะครับเพิ่มเพื่อนแล้วบอกว่ามาจากเฮียตีนะสุ่มแจกปีเสียนำโชคทุกคนนะครับ100รางวัลต้องมี100รางวัลต้องมีให้ฟรีนะครับใครอยากได้กดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตีได้เลยนะพี่นะ ดูนะครับ เด่น9เด่น1รัฐบาลไทยงวดนี้ผมเจาะให้เป็นครับ นี่ครับใบเต็มรัฐบาลไทยงวดนี้ครับพี่ ใบเต็มรัฐบาลไทยงวดนี้ครับใครกดลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนได้พี่กดไลค์กดหัวใจให้ผมด้วยนะที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะ พี่กดลิงก์ด้านล่างกดหัวใจให้ผมด้วยนะ อ่ะ3ตัวครับหางแรกในตารางครับ จัดไปครับ3ตัวตรงๆฮะ เลขนอกตารางครับ ขอ3ตัวตรงๆนะจัดไปครับงวดนี้ครับพี่ นี่ครับ 16 มิถุนายน 2565 ครับ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวย เดี๋ยวผมจะฟันฮานอยให้ อย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตีนะครับ สุ่มแจกปีเสียนะครับ100 รางวัลฟรีๆนะครับ